ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ เรากลับมากับรายการ Art History ครับผม วันนี้จะมาเรื่องเบาๆอีกแล้ว เป็นเรื่องที่ต่อจากครั้งหนึ่งนะที่เราเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับบริษัท Canon นะวันนี้ถ้าเล่า Canon มันจะไม่เล่า Nikon ก็แปลกๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ Nikon ครับ Nikon เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าโด่งดังที่สุดของญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีการพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการสร้างกล้องเนี่ย Nikon เนี่ยมาก่อน Canon ด้วยความที่ Nikon เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับชิ้นเลนส์นะ ซึ่งมันทัดเทียมกับโลกตะวันตกเลย มันก็เลยเป็นหน้าเป็นตาของชาวญี่ปุ่น ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเคยเล่าไปแล้วว่าธุรกิจบริษัทกล้องที่จนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยหลายๆอันนะที่อยู่มายาวนานเป็นร้อยๆปีเนี่ยเริ่มต้นจากธุรกิจการทำชิ้นเลนส์เพื่อกล้องจุลทรรศน์เป็นส่วนใหญ่อย่าง Leica เงี้ยเคยเล่าให้ฟัง แต่ Nikon เนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Nikon เป็นบริษัทที่ทำชิ้นเลนส์ support ให้กับกองทัพญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย อะไรคือชิ้นเลนส์ที่จะต้องใช้กับกองทัพญี่ปุ่นอ่า อย่างเช่นบนเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดเราจะเคยเห็นใช่ไหมเป็นภาพที่แบบมันจะเป็น grid แล้วก็มองลงไปข้างล่างเออเหมือนเราตีเส้น grid แล้วก็ทิ้งลงไปปั๊บนั่นมันก็ต้องใช้ชิ้นกระจกชิ้นเลนส์ในการขยาย หรือเวลาเราเห็นเรือดำน้ำที่แบบจะเห็นกล้องที่ส่องจากใต้น้ำขึ้นมาบนผิวน้ำมองผิวน้ำเนี้ยอันนั้นก็ใช้ชิ้นเลนส์ หรืออ่ะง่ายที่สุดก็คือ กล้องส่องทางไกลกล้องส่องทางไกลเนี่ยก็ต้องใช้ชิ้นเลนส์แน่นอนอะไรพวกนี้เป็นชิ้นส่วนที่กองทัพต้องการเพราะฉะนั้น Nikon เนี่ยเหมือนทำธุรกิจผูกขาดกับกองทัพญี่ปุ่นเป็นหลักก่อนที่ Nikon เนี่ยจะเข้ามาทำตลาดกับ ทางกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องนำเข้าเลนส์จากเยอรมันนะช่วงเวลานั้นเนี่ย เยอรมันเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆในเทคโนโลยีพวกนี้อย่างที่เรารู้จักกันก็คือ Leica และอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Carl Zeiss นั่นเองซึ่งอยู่มายาวนานจนถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้เป็นของโซนี่ไปแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นสองแบรนด์เนี่ยสู้กันระหว่าง Leica กับ Zeiss เนี่ย เอ่อ Zeiss เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ญี่ปุ่นนำเข้าชิ้นเลนส์ออกมาใช้ก็เลยเป็นผลทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยมองเห็นว่าน่าจะมีบริษัทในประเทศเนี่ยสามารถผลิตชิ้นเลนส์เหมือนกันได้ญี่ปุ่นน่ะเริ่มต้นคล้ายๆจีนสมัยเนี่ยก็คือก๊อปปี้ทุกอย่างก๊อปปี้ทุกอย่างโดยเฉพาะอาจจะเยอรมันสมัยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มี เทคโนโลยีในด้านกล้องในด้านชิ้นเลนส์มากที่สุด การที่ Nikon เกิดขึ้นจากการที่ลดการนำเข้าชิ้นเลนส์จากเยอรมัน จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อมันมีสงคราม รัสเซียลุกรานญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองก็ต้องรับมือกับทางรัสเซีย ซึ่งก็ต้องนำเข้าชิ้นเลนส์จากเยอรมันเข้ามา จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปัญหาก็เกิดขึ้นทันทีก็คือฝั่งยุโรปเขาก็ต้องใช้ของเขา เขาก็ไม่ยอมส่งออก ทีนี้ญี่ปุ่นก็ตายเลย นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ Nikon ต้องทำธุรกิจกับทางกองทัพขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ในชื่อนิปปอนโคกากุเคียวโกนะครับ ซึ่ง Nikon เนี่ยเกิดจากการรวมตัวของบริษัท สาม บริษัท ก็คือโรงงานเล็กๆ สาม โรงงานที่ผลิตเลนส์อยู่แล้วเนี่ยมารวมตัวกัน บริษัทเหล่านี้ผลิตชิ้นเลนส์มาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำ คือผลิตเล็กๆ แต่ว่าทีนี้พอจะต้องทำให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ใช่ไหม ก็เลยต้องเอามารวมกัน แล้วก็มีนักลงทุนที่ชื่อว่าโฮยาตะอิวาซากินะครับ เป็นนักลงทุนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นประธานบริษัทคนแรกของ Nikon เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันแรกที่ Nikon เติบโตขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพเลยนะ ยิ่งกว่านั้นอีกคืออย่างบริษัทอื่นเราก็จะเห็นว่ามันจะเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่า Nikon เนี่ยเกิดมาเพื่อกองทัพโดยเฉพาะเลยณช่วงแรกเนี่ย Nikon นะครับมีพนักงานรวมราวๆสองร้อยคน ถือว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับยังไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับบริษัทนิปปอนโคกากุถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยในการที่ทำให้บริษัทเนี่ยกลายเป็น Nikon อย่างชัดเจน โดยการที่เขานำวิศวกรนะครับจากเยอรมันทั้งหมด แปด คนเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านชิ้นเลนส์มาเพื่อที่จะมา set up แผนกเกี่ยวกับ Develop แล้วก็ผลิตชิ้นเลนส์โดยเฉพาะ โดยหัวหน้าทีมนะครับ ชื่อ
Heinrich acht.
ให้ Google มันออกเสียงนะครับ มีทั้งหมด แปด คน แต่ว่าคนที่ชื่อหลักๆคือ
Heinrich acht.
<laughs> ออกเสียงยากเยอรมันมันต้อง คอเนี่ยยาก ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการ set up ทั้งหมด แปด ปีนะครับ เหมือนว่า ถ่ายทอดวิทยายุทธแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการผลิตชิ้นเลนส์จะเรียกว่า ถอดแบบชิ้นเลนส์ของเยอรมันมาไว้ที่นี่นั่นแหละ หลังจากนั้น แปด ปีนะครับ เขาก็ยกทีมกลับเยอรมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นในบริษัท Nikon เนี่ยก็จะมี รูปแบบของชิ้นเลนส์เก็บไว้เรียบร้อย แต่ครับ ในช่วงแรกเนี่ยชิ้นเลนส์ต่างๆที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปเลยนะครับมันถูกเอาไปใช้เพื่อการทหารอยู่ดีโดยที่ซุนายามะคาคุยะนะครับกลายเป็นหัวหน้าแผนกแทนแล้วก็มีแนวคิดขึ้นมาว่าเราควรจะดัดแปลงชิ้นเลนส์พวกนี้ไปสู่การใช้งานของคนทั่วไปได้เพราะอะไรสิ่งหนึ่งที่มันจำเป็นมากก็คือพอจบสงครามปุ๊บความต้องการชิ้นเลนส์ก็น้อยลงคือตัวเองดันโตขึ้นมาแล้วนี่โตมาจาก สงครามพอโตเสร็จปุ๊บจะต้องเดินหน้าต่อก็เลยมองหาตลาดใหม่ก็คือตลาดของคนทั่วไปนั่นเองก็เลยเกิดการพัฒนาขึ้นเลนส์ที่ชาวเยอรมันทั้งหลายทิ้งเอาไว้เนี่ยชื่ออาไนต้านะครับมีทั้งหมดเจ็ดระยะนะครับก็คือ เจ็ดจุดห้า สิบจุดห้า สิบจุดเจ็ด สิบสอง สิบห้า สิบแปด แล้วก็ สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อจากอาไนต้าเป็นนิคอร์นะครับจนถึงทุกวันนี้ที่หน้าเลนส์ก็จะเขียนว่านิคอร์นิคอร์นิปปอนโคกากุนะครับก็เลยเริ่มผลิตชิ้นเลนส์ขายในชื่อนิคอร์นะครับในปี หนึ่งเก้าสามสอง และมันจะกลับมาเจอกับคลิปที่แล้วนั่นแหละลูกค้ารายใหญ่ของเขานั่นก็คือบริษัทเซกิคากุกุหรือ Canon นั่นเองซึ่งณเวลานั้น Canon จากที่เล่าไปในคลิปที่แล้วก็คือเป็นระยะที่เขากำลังมุ่งเน้นที่จะทำกล้องให้ได้แบบ Leica แต่เขามีเทคโนโลยีแค่การผลิต body แต่ยังไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตเลนส์นะครับก็เลยทำงานร่วมกับทาง Nikon นั่นเองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งและถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับย่างเข้าสงครามโลกครั้งที่สองนะครับบริษัทนิปปอนโคกากุเนี่ยก็กลับไปผลิตชิ้นเลนส์สำหรับกองทัพ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยบริษัทเขาใหญ่โตมากกลายเป็นบริษัทที่มีพนักงานราว สองหมื่น คนนะครับมีโรงงาน ยี่สิบ แห่งก็ผลิตผลิตผลิตแต่ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือท้ายที่สุดญี่ปุ่น แพ้สงครามการแพ้สงครามของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้บริษัทนิปปอนโคกากุเนี่ยล้มละลายเลยนะครับจากโรงงาน ยี่สิบ แห่งนะครับกลายเป็นแค่โรงงานเดียวเท่านั้นโดยนอกนั้นก็คืออเมริกายึดเรียบนะครับแล้วก็ถูกบังคับไม่ให้ผลิตเพื่อเป็นอาวุธอีกต่อไปณเวลานั้นเองนะครับถ้าเกิดเราเอาไทม์ไลน์ของคลิปที่แล้วที่เราเล่าเรื่อง Canon มาเทียบกันเนี่ยมันก็จะเป็นระยะที่ Canon สามารถยืนบนขาของตัวเองได้แล้วก็คือผลิตชิ้นเลนส์ได้แล้วพวกเซเลน่าพวกอะไรเงี้ย Nikon ก็เลยจำเป็นที่จะต้องกระโดดเข้ามาอยู่ในตลาดของกล้องถ่ายรูปเช่นกันการผลิตกล้องของ Nikon นะครับก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละกล้องที่ชื่อ Nikon เลยก็คือเนี่ยใช้ชื่อว่า Nikon เลยนะครับบริษัทนิปปอนโคกากุผลิตกล้องในชื่อ Nikon นะครับ โดยที่เขาใช้ format ยี่สิบสี่คูณสามสิบ สอง แปลกมาก คือมันเป็น format ที่ไม่ได้มาตรฐานโลกนะ มาตรฐานณเวลานั้นน่ะคือ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก คืออเมริกาใช้ใน Kodak ก็คือของ Kodak นั่นแหละ ที่มันจำเป็นจะต้องใช้เอ่อ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก เนี่ยด้วยเหตุผลก็คือ หนึ่ง มันเป็นเฟรมที่เอาไว้ถ่ายภาพยนตร์ด้วยเฟรมขนาดนี้ สอง ก็คือมันอยู่ใน slide mount เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญมากในการที่เก็บฟิล์ม แต่ Nikon เนี่ยก็ไม่ยอมทำ format นั้น แต่ถึงกระนั้นเองนะครับ กล้องเนี่ยมันก็ถูกพูดถึงในทางเรียกว่า underground underground นะครับ ในกลุ่มช่างภาพที่อเมริกา แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าณเวลานั้นเนี่ยกล้อง Nikon เนี่ยไม่สามารถส่งออกมาขายได้นะ เพราะว่ามันไม่ผ่านไม่ผ่าน ไอ เอส โอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องแบบแอบลักลอบเอาเข้ามาถ่าย ทีนี้ตลาดนั้นนะก็คือตลาดช่างภาพ เอาจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นตลาดช่างภาพแหละ เพราะว่าคนที่ถ่ายรูปนะเวลานั้นมันก็มีแต่ช่างภาพ ปรากฏว่ามันเป็นกล้องที่ใช้ดีมากสำหรับช่างภาพ เขาก็พูดถึงปากต่อปาก ไอ้ Nikon เนี่ยเขาก็อยากจะ go inter แหละ แต่ก็เสือกทำ format ประหลาด ก็เลยปรับขึ้นมาใหม่ โดยที่การที่เขาขยับขึ้นเป็น ยี่สิบสี่คูณสามสิบสี่ เนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่า Nikon M นะครับ แต่ point เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องการที่จะอยู่เหนือคู่แข่งอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขาใช้ format ยี่สิบสี่คูณสามสิบสี่ เนี่ย มันจะทำให้เขาถ่ายรูปได้ สี่สิบ ภาพต่อหนึ่งม้วน แต่ประเด็นคือมันไม่ผ่านมาตรฐานไง มันไม่ผ่านมาตรฐาน คือยังไงก็ต้อง ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก มันก็ดื้อแพ่งมาก ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ Nikon ก็ออกกล้องที่ชื่อว่า Nikon S นะครับ ซึ่งใช้ format ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก นั่นเอง ก็ทำให้ผ่านมาตรฐานของทางอเมริกานะครับ ส่งกล้องไปขายได้ จริงๆแล้วไอ้ Nikon S เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมหรอก มันก็คือกล้อง Nikon M นั่นแหละ แต่ว่า มี flash sync นะครับ ถ้าเกิดเราจะดูบนกล้องเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมันมีช่องแฟลชก็คือเป็น hot shoe อยู่ข้างบน จากเครดิตที่ตอนที่มัน underground นะมีช่างภาพใช้ Nikon อยู่แล้วเนี่ย พอทีนี้มัน Import เข้ามาแบบเต็มตัวเนี่ย ช่างภาพก็เอาไปใช้อย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงของสงครามเกาหลีเอ่อช่างภาพก็เอากล้อง Nikon S เนี่ยเข้าไปใช้ โดยเฉพาะช่างภาพนิตยสาร Life ซึ่งถือว่าเป็น ช่างภาพระดับ top top เลยของโลกนะ การใช้งานที่มันทำให้ช่างภาพประทับใจเนี่ย มันก็ถูกพูดถึงมากไปลงใน New York Times อะไรอย่างนี้เลยนะ มันก็ยิ่งทำให้กล้องของ Nikon เนี่ยโด่งดังมากขึ้นในอเมริกา ปี หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ บริษัทนิปปอนโคกากุนะครับ เขาก็เลยหาตัวแทนจำหน่าย โดยที่มีโจเซฟ เอลิชนะครับ เป็น distributor เรียกว่า distributor นั่นแหละ ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งจริงๆแล้ว โจเซฟเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นเลนส์อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้ว จุดก้าวกระโดดของ Nikon เนี่ยเรียกว่าในยุค ห้าสิบ เนี่ยนะเป็นยุคที่เรืองรองมาก ของ Nikon นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เลยนะวันนี้นี่กลายเป็นกล้องที่ราคาโหดร้ายมาก นั่นก็คือ Nikon เอส พี นะครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เทียบชั้นได้ว่ามันเป็นกล้องระดับคลาสสิกตลอดกาลตัวหนึ่งของโลกเลยนะ ถ้าเราพูดถึง Leica เนี่ยมันจะต้องเป็น Leica เอ็ม สาม ใช่ไหมนั่นแหละ Nikon เอส พี เนี่ยเทียบชั้นได้กับ Leica เอ็ม สาม เลย แต่ที่เจ๋งคือเทคโนโลยีมันเจ๋งกว่า เอ็ม สาม อีก อย่างเช่น Flash Sync ที่มีความเร็วมากกว่านิดนึง คือ Leica เนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งต่อห้าสิบ ใช่ไหม แต่ว่าไอตัว Nikon เนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อหกสิบ อ่ะยังไม่เท่าไหร่ Shutter Speed ถ้าเป็น Leica ก็คือหนึ่งต่อห้าร้อยใช่ไหม แต่ Nikon เนี่ยซัดเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งพัน เลย <laughs> ซึ่งมัน ถือว่าใหม่มากนะเวลานั้น หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะ ลองคิดดู แต่ที่เจ๋งกว่านั้นเข้าไปอีกก็คือ frame line เนี่ยก็คือช่องมองเนี่ย Rangefinder เนี่ยนะ ถ้าเกิดเราใช้ เอ็ม สาม เนี่ยจะรู้ว่ามันเริ่มต้นที่ ห้าสิบ มิล ถ้าเกิดจะใช้ระยะอื่นเนี่ยก็ต้องมีตัวเสริมเข้ามาให้มันกว้างขึ้นหรืออะไรก็ว่าไป แต่ Nikon เอส พี สามารถมอง frame line ได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรียกว่าเจ๋งกว่า Leica ทุกประตู และประตูสุดท้ายที่เจ๋งกว่าก็คือราคาถูกกว่าด้วย เขาบอกว่า Nikon เอส พี เนี่ยมันเป็นการรวมเอาข้อดีของกล้องสองยี่ห้อมารวมกัน ถ้าเราเอากล้อง Nikon นะครับ เอส พี เนี่ยมาวางคู่กับ Contax เนี่ยจะเห็นเลยว่าเหมือนกันเป็นพี่น้องเลย แต่ว่าเขาเอาจุดข้อดีของ Leica เอามาใส่ในตัวนี้ ก็เหมือนการที่ merge ระหว่าง Contax กับ Leica เข้าด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นกล้องที่ perfect มากสำหรับช่างภาพข่าวณเวลานั้นนะครับ ยังไม่จบแค่นั้น ก่อนที่จะปิดท้ายทศวรรษที่ ห้าสิบ เนี่ย ก็คือ หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ Nikon ยังมองไปสู่อนาคตอันยาวไกล <laughs> นั่นก็คือเขาให้กำเนิดกล้อง Nikon F ขึ้นมา ซึ่ง Nikon F เป็นกล้องที่ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า SLR Single Lens Reflex นะครับ เป็นกล้องที่สามารถมองเห็นภาพที่จะถ่ายเป๊ะๆ แล้วโฟกัสจุดที่เราต้องการจะให้เห็นชัดเป๊ะๆ ตามสายตาที่เห็นเลย เพราะฉะนั้นมันแตกต่างจาก Rangefinder โดยสิ้นเชิงนะครับ Rangefinder เนี่ยมันมีความเหลื่อม มันมีความเอ่อ parallax เราเรียกว่า parallax นะอาการที่สมมติว่าเราเล็งตรงนี้แต่จริงๆแล้วภาพที่ออกมามันอาจจะเหลื่อม หรือการที่โฟกัสของ Rangefinder เนี่ยมันทำให้เราไม่ได้เห็นภาพจริงนะ มันแค่หาระยะที่ถูกต้องเท่านั้นเอง แต่ SLR เนี่ยเห็นความชัดเลยโฟกัสไปตรงไหนคือคนนี้หน้าชัดแล้วถ่ายออกมาก็คือหน้าชัดอย่างนั้นเลย นั่นคือจุดเปลี่ยนเทคโนโลยีการถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งเลย จนถึงทุกวันนี้กล้อง ดี SLR ก็คือเริ่มต้นจากจุดนี้นั่นแหละ ย้อนกลับไปนะครับ จริงๆแล้วก่อนที่ Nikon F จะเกิดขึ้นมาเนี่ยแผนก Develop อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยของ Nikon เนี่ยนำโดยมาชิโกะฟูเกตะนะครับ เป็นคนนำทีม Develop ไอ้เจ้าระบบ Single Lens Reflex เนี่ยขึ้นมาอย่างลับๆ โดยที่บริษัทเองเนี่ยก็ยังไม่เห็นคุณค่าของไอ้เจ้าตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องแอบทำกัน โดยที่มีอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นตัวสำคัญก็คือยูซากุคาเมคุระนะครับ เป็น graphic designer ในยุคนั้นมาช่วยกันออกแบบนะคนหนึ่งก็ออกแบบหน้าตา คนหนึ่งก็ออกแบบระบบกลไก มันเลยทำให้เจ้า Nikon F เนี่ยมันออกมาด้วยหน้าตาที่เรียบง่าย สวยงาม แล้วก็ทำงานอย่าง perfect สเปคณวันนั้นนอกจากการที่มันจะสามารถเห็นและถ่ายได้เลยอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วนะ มันยังมีจุดเล็กๆน้อยๆที่มันยิ่งทำให้คนอยากจะใช้มันมากขึ้น เช่น shutter speed ระดับ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน คือ Leica ไม่ทำเลยนะ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน เนี่ย Leica ไม่ทำเลย ก็ยังเป็น หนึ่งต่อ ห้าร้อย แล้วก็ยังมี signature ของ Nikon ตระกูล F ก็คือระดับโปรสุดของ Nikon นะ ถ้าเกิดใคร เล่นอยู่ก็จะรู้ ก็คือการเปลี่ยนกะโหลกข้างบน นอกจากที่เราส่องเพื่อจะเห็นภาพในระดับสายตาแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นกะโหลกแบบส่องมองข้างล่างได้ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างให้เปลี่ยนเลย อย่างตอนหลังก็ยังมีเป็นกะโหลกที่มีที่วัดแสงได้เป็นต้นนี่คือยุคหลังยุคต่อมา สิ่งนี้เนี่ยมันรุนแรงมาก มันรุนแรงถึงขนาดญี่ปุ่น เรียกว่าขโมยความเชื่อถือในการสร้างกล้องของเยอรมันออกจากอกเลย มาอยู่ที่ญี่ปุ่นกลายเป็นช่างภาพทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช้ Leica ก็คือกระโดดมาฝั่งนี้หมดเลย สำหรับใครที่ยิ่งใช้กล้องที่หลากหลายเนี่ย ถ้าไม่ยึดติดแบรนด์ของ Leica เนี่ย ทุกคนหันมาใช้ Nikon หมด เจ้า Nikon F เนี่ยนะครับ มันซุปเปอร์คลาสสิกมากๆ มันผลิตยาวนานมากตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ยาวไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เลย ขายไปได้ทั้งหมด แปดแสนหกหมื่นสองพันหกร้อย ตัว มหาศาลมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พอเข้าสู่ทศวรรษที่ หกสิบ เนี่ย ก็ยังไม่จบนะครับ Nikon เขาก็เปิดตลาดใหม่ นั่นก็คือตลาดคอน sumer ตลาดคนทั่วไปนะ ซึ่งก็เป็นตลาดผู้ชายแหละก็ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> คือราคาถูกลงแล้วก็ตัดบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วใช้ชื่อว่า Nikon เอฟ ที ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่อันนี้คือต้นตระกูลอย่างที่เรารู้จักกันก็คือ Nikon เอฟ เอ็ม ต่างๆ เอฟ เอ็ม ทู หรือ เอฟ อี อะไรเนี่ยต่างๆ ไอ้นี่แหละคือเป็นต้นตระกูล ในตอนต้นทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นะครับ Nikon ก็ยังกินตลาดกล้อง SLR ไป ในขณะที่ Canon เนี่ยก็พยายามครับพยายามกลับไปดูคลิป Canon ได้ว่า Canon ก็ยังมีความพยายามแต่ก็เอาชนะไม่ได้ตามไม่ทัน ผลิตกล้อง SLR ออกมาก็น่าเกลียดแพ้เขา ในขณะเดียวกัน Nikon เนี่ยก็รู้ตัวว่าจะยืนอยู่อย่างนี้ต่อไปก็ไม่ได้ ก็ต้องมองไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Nikon พยายามจะ develop ต่อไปก็คือ Auto Focus Nikon เนี่ยเริ่ม develop Auto Focus ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ค่อยๆ develop มาเรื่อยๆ โดยหวังว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเจ้าแรกที่จะผลิตออกมา แต่ Nikon ขยับตัวช้าเกินไปครับ นี่เป็นจุดที่ทำให้ Nikon เริ่มมีคู่แข่งเข้ามาในตลาด นั่นก็คือปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ Pentax เป็นเจ้าแรกที่ประกาศตัวเจ้ากล้องที่เป็น เอ เอฟ หรือ Auto Focus เป็นเจ้าแรกทำให้ Nikon แทนที่จะ develop มาก่อนแล้วก็จะได้ออกก่อนอะไรนะคว้าพุงปลาไปกิน จนกระทั่งกว่าที่ Nikon จะมาออก Auto Focus เนี่ยก็รอเข้าไปปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็คือช้าไปอีก สอง ปี ในชื่อรุ่น Nikon เอฟ สาม เอ เอฟ นะครับ ในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เนี่ยเรียกว่าเป็นทศวรรษที่ Nikon เนี่ยต้องสู้รบกับศัตรูอีกมากมาย โดยเฉพาะ Canon ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างกล้าหาญด้วยกล้องที่ชื่อว่า Canon เอฟ หนึ่ง นะครับ ซึ่งวางขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรียกว่าล้ำมาก เพราะว่ามันมีระบบ Shutter Priority เลนส์ Mount เอฟ ดี นะ Shutter Priority แปลว่าระบบของ Canon เนี่ยมันเริ่มฉลาดมากขึ้นแล้ว คือหาค่า F ให้ที่เลนส์นะปรับ auto ใช่ไหม แล้วก็ปรับชัตเตอร์เอา แล้วก็กดปัก ระบบต่างๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบ โอ้โห ล้ำแบบ Nikon หลบไปเลย Nikon กลายเป็นแบบกล่องเหล็กไปเลย ในขณะที่ Nikon เนี่ยก็ไม่มีอะไรใหม่ อย่างมากก็คือ เอฟ ที เอ็น ก็คือวัดแสงผ่านนี่เลยผ่านเลนส์ขึ้นมา ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ หรือต่อมาก็ออก Nikon เอฟ สอง ก็ so so ไม่ได้มีอะไรใหม่อยู่ดี แล้วช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดก็มาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ Canon สร้างกล้องที่ยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ทำยังไงก็ได้ให้กล้องเบาและเล็ก คอมแพคที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมีระบบต่างๆที่ฉลาดเป็นหุ่นยนต์ <laughs> กลไกเลย นั่นก็คือ Canon เอ อี หนึ่ง Canon เอ อี หนึ่ง เนี่ยมันเทียบเท่ากับ Nikomat ของ Nikon Nikon ณเวลานั้นเนี่ยก็จะมีอย่างที่บอกว่ามันจะมีเลเวลที่เป็น Pro ใช่ไหมแล้วก็มีเลเวลที่รองลงมาก็คือ Consumer Product ก็คือ Nikon เอฟ ที ใช่ไหมต่อมามันก็จะอยู่ในไลน์ชื่อ Nikomat เจ้าเนี่ยก็มาตีตลาดนี้โดยเฉพาะเลย เอ อี หนึ่ง เนี่ยนะมันใช้เขาเรียกว่าไมโครชิปมันดูแบบเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมันใช้ชิปในการประมวลผลจะ shutter priority แล้วก็ยังมีชัตเตอร์เป็นระบบชัตเตอร์ไฟฟ้าอีกมันก็ดูแบบหูล้ำอะไรขนาดนี้วะกล้องก็เบาด้วยแล้วก็เล็กด้วย มันก็เลยกลายเป็นกล้องที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะเขาบอกว่าภายในระยะเวลาไม่ถึงสองปีเนี่ย Canon เอ อี หนึ่ง เนี่ยขายไป หนึ่งจุดสอง ล้านตัว โห คิดถึงคนสมัยก่อนจำนวนคนสมัยก่อนจำนวนคนที่จะเล่นกล้องนะแต่นี่คือขายได้ หนึ่งจุดสอง ล้านตัว ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเจ้า เอ อี หนึ่ง เนี่ยมันทำยาวนานนะครับสายการผลิตเนี่ยมันทำยาวถึงยี่สิบปีแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ Canon เนี่ยกินสัดส่วนในตลาดกล้องเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในยุคทศวรรษที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย Nikon เนี่ยฮึดขึ้นมา ต่อสู้แบบไฮโซโดยการออกกล้องที่สุดคลาสสิกเนี่ยทุกวันนี้เราเองก็อยากได้นะก็คือ Nikon เอฟ สาม อันนี้นะเขาจ้าง Giorgetto Guerrero นะครับซึ่งเป็นนักออกแบบชื่อดังออกแบบรถมากมายที่แบบระดับคลาสสิกนะครับไม่ว่าจะเป็น Ferrari และโอ้โหแทบจะทุกยี่ห้อเลยรวมไปถึงที่เราเคยเห็นในเอ่อ Back to the Future นั่นคือ ดี เอ็ม ซี นะโดเรียนใช่ไหมรุ่นนั้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เขาออกแบบ เพราะฉะนั้นกล้อง Nikon เอฟ สาม เนี่ยก็เรียกว่าเรียกความสนใจของช่างภาพได้มากมาย ถ้าเรานึกถึง เอฟ สาม เราก็จะนึกถึงเส้นสีแดงปึ๊บนี่ตรงกริดใช่ไหม แต่มันก็เท่านั้นเองคือถามว่าขายดีไหมก็ไม่ได้ขายดีขนาดนั้นมันมันเป็นตัวโปรมากนึกออกปะแต่ว่าชื่อเสียงของ Nikon ก็เรียกว่าเหมือนไฮโซอ่ะยกระดับตัวเองขึ้นแต่ในแง่ของการตลาดก็ไม่ได้เรียกว่าทำให้สู้กับ Canon ได้ถึงกระนั้นเองนะครับในเวลาต่อมา แม้ว่า Canon เอ อี หนึ่ง จะขายดีสุดๆไปเลย Nikon ก็สามารถ มีตัวต่อกรได้นั่นก็คือ Nikon เอฟ เอ็ม Nikon เอฟ เอ็ม สอง ตระกูลพวกเนี้ยเรียกว่ามาถ่วงเจ้าตัว Nikon เอ อี หนึ่ง ลงมาได้บ้างนะครับ ซึ่ง Nikon เอฟ เอ็ม สอง เนี่ยมีสายการผลิตยาวนานถึง ยี่สิบ ปี นี่พอกันเลยพอกับไอ้ตัว เอ อี หนึ่ง สงครามระหว่าง Nikon กับ Canon นะครับ ก็ยืดเยื้อกันมา ไม่ใช่แค่ในยุคกล้องฟิล์มนะ อย่างที่เรารู้จนถึงทุกวันนี้ถึงทุกวันนี้เลย Canon กับ Nikon เนี่ยก็ยังสู้กันอยู่ไม่หยุดหย่อนนะครับ แต่ก็เหมือนที่บอกในคลิป Canon นะครับ ศัตรูที่สองคนนี้ต้องร่วมกันต่อสู้ในอีกไม่ช้านี้ก็คือกล้องมือถือนั่นเองนะครับ ก็จบสำหรับประวัติศาสตร์ Nikon นะครับ ถือได้ว่าเป็นกล้องที่ดีมีคุณภาพสูงแล้วก็สวยเราชอบมากกว่า Canon กล้องพูดถึงกล้องระดับโปรนะ ถ้า Canon เนี่ยเราก็ชอบตัวเดียวก็คือ เอ อี หนึ่ง นั่นแหละ แต่ว่านอกนั้น Nikon ก็สวยมากเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ